เขาทายกันมาสองคนแล้วไงเอาเป็นคนไม่บ้างเออพี่เซต้องอยู่คนทายแล้วล่ะอ่าอยู่สองคนนี้ด้วยกันนะหนึ่งสองก็หาพี่ไม่ตัวนี้่นี่ฝั่ไหนฝั่งนี้ฮะพี่พี่อ๊อกต้องช่วยร้องด้วยฮะหนึ่งสองก็ห้าอ่ะพี่อ๊อฟเรื่องอะไรดีเอาเบอร์สอแล้วกันด้วยเล่น

ีอีอีอกไม่ต้องกังใจปากไม่ต้องกังใจะโอตอีเลมะีอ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 ยบอกอนดีนเีย้ใครว่าจีบอรอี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  อีมเป๊ะได้ไปเท่าไหร่ะห้ม่ห้าหาเช่นเดียวกันแล้วอย่างนี้เราจะตัมเดียวกัน